บายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กับพ่อพ่อกับซ่องสางลี่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีเด้อสั่งลี่เอ้ย
ไปดิ
สั่งลี่ลูกชายนี่แหละ
ถ้าไปค่อยนิ่งปานใดเนาะพี่น้องทางนี้ยังไปสาวไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย
บอบอไปเอาผู้ไปไปกินผู้
สบายดีจ้า
ไปไว้ลูก
อืม
ไปได้ไปบ่งมันไปเฮ็ดไอ้ตายย้อนได้นั่น
บ่งได้หาบ่ง
โอ
หาบ่งในเมื่อวาน
้ คนบ่เคยเป็นซิวแล้วครับเป็นตุ่มไม่ต่อยหน้าเพิ่นห้ามต้อง ห้ามบ่งห้ามบีบ
โอ้ยปากอันนั้นแหละ
อืมอันหนึ่งก็ปากไข่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ไปแล้วหั่น
ไข่แล้วบ่งแล้ว
บ่ง บ่ฮู้ทีมฮู้แดนบ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแนวมาแล้ว
ตายย้อนได้เฮ็ดได้หั่นเป็นบักแหล่ได้หั่นไปบ่ง
ปากกะปากกะอ้าบ่กว้างบ่ได้
เอออะ
ลุงจันทร์ให้ลุงจันทร์แล้วบ่งปีนี้ฮะ
อืม
ตายอะไร
อ๋อ
กินยาบ่
ยานั่นแล้ว
กินยาสลากับ
เอา
ว่าสั้น
ปักซี่
ซื้อแล้วเช้านี่
เสื้อ
ได้เลยกิน
เดี๋ยว
ซื้อแล้ว
กินได้
เดี๋ยวตัวนี้
มันลายอยู่นะ
อืม
อันนี้อีกกิโลดเม็ดหนึ่งนี่ครับอันนี้
ยาเพิ่นกระทกไว้ตลอด
เอาซื้อได้วานจนปากบ่ออก
เป็นไงแม่สิ
ตัวเองก็เป็นไข่จะเป็นพี่ทาง
อืมสบายดีข้าวหอมอืม
อ่ะสบายดีพี่น้องเด้อ
อืม
มาหอดเฮือนเพิ่นแล้ว เดี๋ยวนี้หอดเฮือนลูกแล้ว
ซื้อดอกกระเจียวบ่แม่สิ
ไม่ใช่ดอกกระเจียวมาอะนะมาลูกอ่ะ
อ่า
มาถามลูกไผ่ลูกไผ่ก็บ่ได้ไปหา
อืม มาถามลูกว่าโอ้ยข้าเด็กน้อยไปบ่เป็นดอกเฮาบ่จักบ่อน
เออ ก็หาบ่ง่ายปานใดเด้อพี่น้องเรายังบ่เรื่องบ่อนเนาะ
โอ้ย เพื่อสิได้เฮาบ่เคยได้
อืม
เขาผู้ลึงเนาะเขาลึงแล้วโห
ดังไฟต้มดอกกระเจียวบ่พอ
เอาซะไม่ได้ป่าหมดเลย
ถ้าได้ปลา
อ้าโทมาดื้อเลยนี่พอ
ป่าใช่ป่ะป่าเดียวว่าจัง
เจ็บหัวย้อนอะไรได้
ฮะ
ป่าบ่ได้บ่
แล้วเอ็งว่าก็บอกก่อนนะ
บ่นะบ่ได้ไปบ่ได้ไปซื้อ
มื้ออื่นนี่ซะ
จังหวะอยู่พุ่นพู้นละ
ซื้อเท่านี้เล่นไปซื้อเท่านี้รู้จักแลนไปซื้อจากโลนึง
ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอปลายเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสางลี่คือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้สางลี่มาแคมป์ของเด้อพี่น้องมาซื้อปลาอ่าบรรยากาศรอบคลองนั่นแหละพี่น้อง ทางลงมาก็ชันแหน่มาซื้อบอนเก่าพี่น้องเอ้ยบอกกันมามื้อนี้เนาะเพิ่นให้สั่งมาซื้อปลาจักสองโลนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปกินมาแล้วพี่น้องเอ้ย ชาวประมงเพิ่นกันเนาะโลเท่าไหร่ก็
โลตาว
โลสามพันบ่อ๋อโลสามพันพี่น้อง
เออมาจับนี่นะ
สามพันเอาสามโลเลยเด้ออ่าถุงหนึ่งสองโลถุงหนึ่งอัน อันโลหนึ่งสามโล
กำลังกำลังกำลัง
ได้บ่
แล้วลงลงมัน
โอ้ยอย่าพลาดลูก
ป่ามันมาป่า
โอ้ยยังกระดิ่งดุกดักดุกดัก
อืมปลาสดๆพี่น้องเอ้ย
ปลาสดๆนั่นนี่
เออดินเดาๆพี่น้อง
อืมเอาถุงยางใหญ่มันดูนะใส่ถุงเดียวเลยบ่สามโลนะ
เอาอันถุงหนึ่งอันสองโลถุงหนึ่งโลหนึ่งแล้วเขาฝากซื้อดิ
เออ มาจับนี่นะ
บ่มีคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนบ่หลายมามื้อน่ะคนหลายมื้อน่ะเริ่มเที่ยงพี่น้องเอ้ยตะเป็นกันเลยอืมจับปลาให้พี่น้องปลาขึ้นเนาะช่วงนี้
หลายว่าป่าน่ะ
ได้อยู่ได้ปลาสี่หาโล
เอาเอ้ยกับบุยูเหรอโหเขาลูกลงมาบาดนี้
เออ
อืม
เขาไปฮื้อชวนเมื่อแหละ
เออเป็นปลาเนาะ
โทรหาเขาละ
พอดีซอยเนาะ
เอาป้านี่เอาสองอันนี้ก่อนนี่พ่อได้ห่มอยู่นี่เกือบก็ไปสุดเลยดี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 
เออ
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
เอาลายเท่าเจ้า เนาะ ในบอจักโล
ก็ได้แต่หาโลลองเดียวนะ
เพิ่นสั่งซื้อสามโล
ซิมดูแหละได้บ่สองค่ะ
จักสิอันนั้นได้บ่
ยังยัง
เอามาใส่อีก
เอา
มาแต่บ่ป้าอยู่บ่
เออเอาขึ้นเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
เออพาพาขึ้นพู
นะ
เอาไปมัดในป่าเร็วไปไป
เอาถุงน้อยเด้อมาใส่ตัวนี้มันนี่ลูก
โลสามพันพี่น้องเอ้ยสามโลก็หกสิบพันเนาะ
ดู
อ่าโอเคเนาะพี่น้องหลังจากได้ปลาแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยก็สามโลพี่น้องเอ้ยตอนแรกกันเพิ่นสั่งสั่งกันสองโลแต่ว่าเพิ่นได้มาทั้งทีเนาะพี่น้องก็เลยก็เลยอั่นหาซื้อไปหาเอิงโลหนึงแล้วก็ซื้อให้อีพ่อแหน่แล้วก็เฮ็ดกินนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ้อกันอยู่ทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ลาวโคกแกงกระเบาพุ่นแหละมื้อนี้ก็สร้างลี่มาอันอ่าแคมทาน้ำโขงเนาะพี่น้องนี่ก็คือริมฝั่งโขงพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็เรือสาวประมงเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้องไปพบพ้อกันทางพุ่นพี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้องนี่ก็เอิงอีกโลนึงพี่น้องอืมแซ่บไปกินก็สร้างลี่กับพาไปพุ่นพี่น้องเลยพอเข้ามาพี่น้องเออบัดนี้ก็มาฮอดเพื่อนเลยพี่น้องคือปลาสองโลเลยพี่น้องโลสามพัน
ไฟค่ะ
เอาเสร็จแล้วได้กินปลาเลยพอ
ฮะผมก้อยเอาเลย
มียังอะนะ
เออเอาไปรีวิวเลยพอที่ตั้งก่อนอย่ามันสากเพราะมันแดดอยู่พวกอย่ามันอย่ามันคำอย่ามันไปแพงสากก็ไปรีวิวก่อน
อ่าเอ๊ะ
มันตั้งเลยนี่
อ้าว คือไตแม่นเดี๋ยวพอ
อ่า
ใกล้บ่
เออ
มีตัวยางพุดเอา
แม่นตัวน้อยตัวน้อย
เอามาเรื่องอะไรก็ได้
อ่าพี่น้องวันนี้ก็แล้วแหล้วพี่น้องเอ้ยมี
เอาเก็บข้าวมาด้วย
อ่าซอยจับพี่น้องเอ้ยหั่นศพ
จะจำป่าพี่น้อง
โอ้ อันนี้ก็ดอกกระเจียว
เจ้าแล้วว่ะ
จะจำป่า
เอ่ออันนี้ก็มีผักเอ่อมีมะแข้งมะเขือ
กระเจียวพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเลขกล้วย
ผัก
อืม
เด็ด
หญ้านี่บอกว่า
เออกินข้าวกับอะไรเนี่ย
บอกในมังกร
บรรยากาศน้ำเที่ยงพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
เออยังไงเด้อลูกเด้อพอรอติบเข่าน้องคุณเด้ยังอยู่นี่
ลงไป
ส่วน
ผักใส่
เข่า
ทางแม่หนึ่งเพิ่นกินดิบบ่ได้พี่น้อง
มันฟ้าก็ได้
อันเด้ออันเด้อปิ้งปลาคือว่าปิ้งปลาปิ้งไก่นะ
เอ้ย ลวกเอา ปิ้งไก่เด้อเฮ้ยเด้อ
เปิดตักเจียว
ฟ้ามา
ปิ้งไก่เอาให้เดินไปหน่อยนะปิ้งไก่นะ
ฮะ
จัดมากันเด้อที่เขาช่วงบ่ายแล้วเนี่ยมัน
เจ็บปากพี่น้องเอ้ยกินข้าวยากขอ
ต้นเที่ยง เขาช่วงบ่าย
ขอกินแยก
สวัสดีพี่น้องมากินอันเด้อจำปา
เอาละ
ขอ
กันนะ
กระโดดอ่อน
กินแยกเด้อพี่น้องเด้อ
จำปา
อันหนึ่งเพิ่นกินดิบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหลาดไปเอาตีนตีน
แม่ซีเจ้ากินได้บ่แม่ซี
ทันได้อยู่ที่แห้งเลย
จำปาเลยจำปากระโดนพี่น้องกระโดนพักติ้ว
เสียเงินเท่าได้ละเดี๋ยวก็บอกเป็น ยาเลยนะโอ้โอ้โอ้เอานี่โอ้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 มาขึ้นมา
นั่งเลิศ
เขาจะน้อย
ตีนมันได้พอแล้วมันเข้าใจหนึ่ง
นั่งเลิศ หอมเสริมมะแพรว
น้ำต้มกับยังโคตรเจรอเด้อยังบ่โผล่นาง
ติ้วอ่อน เครือมะแข้งนะฮะ
เงินเช่าพันเบิ่งหดสามคน เบิ่งบักเพชรในเบิ่งคอยแน่นะโอ้
โอ้ของพี่นางหมักได้นี่
เอาพอพอมาเพชรดิ
คักเลย
เออหนึ่งดอก
อืม
มามามากัดอะ
กระเจียว
เอาชาวพันขยาแล้วน้องเขาซื้ออันนั้นเลย
นะพี่น้องโอ้พี่นางหมักได้นี่
ดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อซื้อ้
ดอกกระเจียว โอ
ซื้อเศร้าพันสองถุงมากินอยู่เพื่อนลูกโอ้
จิ้ม เจียวก่อนเบิ่ง
ได้ อย่าแล้ว
กินต่างยำยาก
อืม
โอ้เป็นมัน
อ้าปากกันยาก
นั่นแหละกินได้อันปีมันได้การเชื่อได้
อืมกินข้าวแล้วจังสิกินอีก
มันง่ายเนี่ย
อันนี้คือว่าคือปีไก่อันผู้เล่ปีปีบริคือของกูอะนะกูมาสั่งอีนายอีน่ะพี่บ้า
อ้าวพอ
ตั้มดัง
อันเท้าเอฟด้วยสะ
ไม่ใช่อันกูบ่เห็นมาจ้ะ
เอาเอ็ดนอนเดี๋ยวปู่โอ้ยกินรถเจ้านะ
บ่
จับไปผูกปลา
เอาเนี่ย
ได้ไปผมแห้งบ่
ว่ายังบ่ได้สบายดี
อ่าพอดีพอดีพอดี
ยังบ่ได้สบาย
ใส่หมัก
สบายดี
ดีนะ
มันเด่น
พ่อแม่พี่น้องปอปลายสุขุทุกคนเด้อ
อ่าสบายดีพี่น้อง ลืมสบายดีพี่น้อง
ฮะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกัน
อันนี้ก็เอิ้นว่าปักเสริมพลังอันนี้
นี่แหละ
เสริมพลัง
นี่แหละ
เปปเปอร์มินต์พี่น้องเอ้ยเห็นว่าเปปเปอร์มินต์
อืม
กินของอะไรมันเออ
เดี๋ยวเวลาเป็นเป็นบิน
อุ้มน้องว่าไง
เติมลาวบ่นี่
อืม
เอาไง
ใส่ลูกโดดไปพี่น้องเลยจักมา
โอ้พอก็เป็นห่วงได้พอสามสิบ
หืม
สามสิบกิโลลัก
อะไร
เป็นห่วงโลกทรายนี่นี่ทั้งพ่อทั้งแม่
อืม
ว้าตัว
มาแล้วเคยมาเลยเนาะมามาย่ามเพิ่นแล้ว
เนาะ
สามสิบกิโลเมตร
อืมเด้อกินน้ำมันไหมนี่ดิบเด้อ
จากสโนมาเนี่ย
ทำสิบหาเพิ่นเนาะ
เขาจะหาบ่
อืม
โอ้
ทำสวรรค์แล้ว
โอ้ซ้ำกันเนาะ
กินไหมลูก
อืมอืมมันไก่เอา
แม่นเลย
กินไก่
เป็นห่วงโลก
เอาบ่ผัก
เป็นห่วงหลานได้สิ
ติ๊กยางให้เลยให้ปุ้ยเหรอ
กูเสียเอาลูกเลยบ่
ขับรถวิ่งวิ่งมา
อืม
อ่าตัวน้ำมันกับตัวใดนั้นขมือเนี่ย
อ่าแพงแท้เนาะ
อยู่ไทยอยู่ลาวก็ได้ตัวใด
อืม
อยู่ปั๊มตัวใดอันสาวพันบ่
อืมนิดละสามพัน
บาทนั้นอยู่ปั๊มน้อยเล็กๆน้อยบัดสาวสองสาวสามว่าเอาบัดเนี่ย
เฝ้าเอา
อืม
โอ้อันไกลเนี่ย
อ๋อไวบ่
ก็ถึกฤดูปลาขึ้นเจ้าปลาถึกมองน้ำคลองเนี่ยปลาคลองเนี่ย
อืม
โลละสามพัน
หืม
ชาวพันธุ์
โลหนึ่งสามพันกีบหน่อย
เออมันยังมันขึ้นเพราะว่า
ปิ้วเลยนะครับ
บ่
เพราะว่ายังมีหลานอยู่อยู่บ้านแคมป์ของ มันสุบไรแคมป์ของ
อืม
แม่แหละ
ปากกระโดนเนี่ยเก็บนู่นนะปากกระโดนปากติ้วเนี่ย
อืมเข้ากันแล้ว
จากโลโซห้าเอามา
เขาก็ฮะ
พอซื้อน้ำในโลเช้าเงินรู้จะหาวันกีบ
ได้หาพันขาน้ำมันเขาเนาะ
อืม
นั่นแหละ
คนนั้นแหละ
เพราะว่าเขายังมีลูกหลานโยอยู่หัน
แม่จะพอกิน
บ้านแคมป์ของ
แม่นแล้ว
มาจอย
อ่านั่นน่ะมันเสียอะไรนะเคยไปอยู่เด้ตาเถื่อตาที่เนาะ
อืม
อืม
ให้ขึ้นนั้นเดือนนี้เนาะ
อืม
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วแดดแบบนี้ให้ขึ้นมัน
ขึ้นขับนานเลยเอาขึ้นไปไวเดี๋ยวนี้เอาคนโบราณแล้วเข้าไปเมื่อกี้
นะ
ฝนตกน้ำนำนะ
มีอยู่สองเจ้ากำลังลงมา
ได้
อ๋อ
เจ้าเดียวนี่
เฮ็ดปลาแดกมันนาง
อืมเดี๋ยวไปแดกใช่
ปลาแดก
นี่จะได้แปลอะไร
แล้วก็ได้บ่จอยจ้ะ
อืม
เฮ็ดปลาแดกตอนนะ
เราก็ได้เนาะ เอาลงบ่
มาลูกค้าเรา
อื้อ
ข้าวเรื่อง
ได้ได้โซนนี้แล้วมาขึ้น
แม่นแหละ
มันมันโซนนี้ขันหมดแล้วฝนตกน้ำนำลงอะ
อืม
บ่ได้อีก
อืม
อืม
แล้วแล้วพอเอกสารเนาะ
อืม
แล้วแล้วมีแต่ไปเซ็นบ่
เสร็จเอาแล้วพอแล้วเฮาลันซะ
แล้วไปแล้วเนี่ย
อยู่แบบสบาย
เห็นใบอย่างยืนที่อยู่พี่น้องเลยเออ
มีแต่ว่า เออ
กับลูกกับเมียเนี่ยเนาะ
ต่อไปว่า
อยู่อะไรที่
เราบ่อยากใช้อยู่เทลกะ ต่อมาจากเพื่อน
อืม
นี้หมื่นสองหมื่นบาทนะนะหุ้นกันกับโมเอิงนะกะ
อืม
แนวมา
อืมอยู่เทลนะกะโอนหาเฮาเฮากับ
อืม
บ่ได้หัวพายบ่ได้ นอนหัวพายบ่ได้ป่ะเนี่ย
แม่น แม่น
อืมโอนให้คืน
อืม
มันได้ประภามาจากกัน
อืม
อังเลน่ะตัวพวกนี้ก็โอนให้เฮาคืนเฮาก็นอนหัวพายบ่แล้วยันคนหลับตา
แม่นแหละแม่นแหละ
ครับพระศิลปะเพิ่นน่ะ
ป่ะ
พ่อบ่ได้เด้อเนาะ
บ่แน่เลย
เขาเจ้าอันนั้นเด้อเนาะ
เขาก็ เขาจวดประเดียว
สดแม่นบ่
อืมสอนนะเนาะ
เขาสด
ช็อต
เป็นกระเป๋าโลดมันตายนะ
ตักผู้ตักตักผู้ช็อตช็อตมันมีที่ผู้ช็อตช็อตตักตัก
น้องพอปลานี่หมดแล้วจ้ะเนี่ย
อืม
เอาบ่อแผ่นก็
บ่แน่เลยบ่แน่หากว่าเรากลางคืนน่ะเลาะอยู่
ได้เกิด
ผัดประสบ
ได้เกิด
บ่เห็นเด้
หนึ่ง
อืม
เขาเห็นอยู่
บางเทื่อก็เอาตอนเผลอตอนกินข้าวแรงบ่เป็นนั่น
เห็นอยู่บัง
ของเอาหั่นเนาะ
โอ้ยบ่แน่
อันนี้ อยู่ในใครแน่มันไกลมันบ่เอา
ผู้
อืมแม่นแหละ
ผู้หนึ่งสอดผู้หนึ่งตักสักกระสอบสักกระสอบผู้หนึ่งแบก
อืม
ร้อย
สบายแล้วไปทางนี้มันอยู่ใกล้น้องพี่น้องเอ้ย
โยนนี่เนาะสำคัญ
พูดแล้ว บ่แน่เลยฮะก็บ่แน่เลย
โจรกับโจรไปไปเนาะ
มีจิโร่นะพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่ง
จิโร่ครับ
พวกเที่ยงพุ่นแหละลังพายพุ่นแหละ
เห่าให้พี่น้องเอ้ยกลางคืน
ชุดแดนพุ่นแหละ
เออ
อืม
นอนนะ
แดนหมดแล้วลังพายลังน้องสะหมดแล้ว
อืม
อืม
เบิ่ง
อืม
อืมต้มดอกกระเจียว
เช็ดดี
แซ่บนะ
คงทำไม่ซื้อๆมา
ทงละสิบ
อืม
พอกินอยู่
อืมกำลังปรุงจุ่ม
เรียกตัวนี้มันไม่น่าหรอกโอ้
เย็นท้องนะเขากิน
อืมเป็นแบบยาเย็นเนาะ
อืมใจเย็นนะ
ลังพายลังน้องสะพุ่น
มันนอนแบบนี้
อืมดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย
กินดิบกินบ่ได้
เข้ากันเลยเนาะ
อืมเอาก็เลย
มันต้องขมนิดนึง
ๆเจอบิดา ชาบิดา
ปลาปลาสดๆพี่น้องเลยไปซื้อเอาตัวมัน
แม่
ปลาธรรมชาติ
แม่น
เพื่อนบ่เพื่อลายขี่มันน่ะ
ปลาเขา อืม
ยามเราเขาได้ขวดได้ต้ม
ใครกว่าป้าอันป้าเฮาเลี้ยงได้เลี้ยงในบ่ได้
บ่ซอยใส่
อืมเอาไป
มันกินของมัน
เนาะ
บ้าครับ
อืม
ปุ้ย
มาแล้ว
อุ้ยอันนี้ดินผู้เดียวแน่
อยากนอนผู้เดียวนอนรถ
ดินผู้เดียวเจ็บก็นอนเลยมันอยากนอน
เขาเลยไปนั่งเขาไปจกเขา
ขึ้นไปนอนรถ
นอนเอา
เขาเอา
นะ
อื้อหือ
แซ่บบ่แม่ดอกกระเจียวดอกกระเจียว
คือว่าเอาไปเซ็นเรียบร้อยแล้วบ่พอ
แล้วบ่ได้เด้อเนี่ย
แล้วบ่แล้วอืมได้แล้วเฮามาไว้เพื่อนเฮาบ่
เอาก็เอาอึ่งไปหรือเอายังไปอึ่งไปเสนอ
ดอกจัน
ก็บ้านกันเนี่ย
อืม
แม่ค่ะ
มันนั่อยู่มันน่ะ
อีปุ้ยนอนอู่อีล่ะ
ไม่น่า
มันนั่อยู่
หามสิหายและอีปุ้ยนอนอู่อีวิว
อ้าว
นี่จะหายมันรถ
ไปกิยาเนี่ยเฮาก็บ่ได้สิมาอยู่แล้วล่ะเนาะคงที่ดิน
เซ็นมาเลยเด้อ
อืม
พื้นที่อยู่นี่ดินดอนตัวเฮาอยู่นี่
หนอกหนอก
อืม
อืม
นี่เนี่ย
ผู้กำครึ่งหรือเอาละผู้กำครึ่ง
นี่นี่ยังมึง
กำครึ่งไว้
เล็บมือเอื้อย
อืมแม่น
ดิน
ไปตากเมียน
พอโต
ฮะ
แม่นของเจ้า
เล็บมือเอื้อยไปตากเมียน
ผู้เฮา ขับ
ว่าละ
ครึ่งไปใส่ไม้แม่
ไปตากเมียนเล็บมือเอื้อยไปจ่าย
มันบ้าฮะ
ตากเมียน
นะ
ตากเมียนอยู่ที่หินพุ่น
เฮาก็เซ็นหับเอาก่อนได้ป่ะอ่าบ่แม่นว่าเฮา
มรดก
อยากให้
อืม
เพราะว่าดินนั่นดินบ่แม่นได้บ่แม่นดินมูล
อีปุ้ยนอนอู่ตัวบัดไปอย่างนอน
อืม
ดินมรดกของแม่
แม่นแหละ
แม่เบื้องใดมันไข่
บิ ไว้
อืม
ต้นหน้ามาไกลขึ้นลูกหลานมาอยู่คือแบบนี้
ก็เลยว่า
แมง
เขาต้องหากันเนี่ย
ใครอยากอยู่ก็อยู่
ตา
อันนี้บ่แม่นเฮาไปเขาใส่เขาอยู่ได้ว่าเฮาก็
ตาชื่อ
มาอยู่อัน
ความหมายว่าเป็นแบบนั้น
ดินดอนของของเฮา
เออไม่ใช่แล้วนอน
อันเออบ่หาบ่ฮับก็
ก็ได้ขี่รถไป หาบักโน
เฮาก็ไปเที่ยวเอาเฮาว่ะ
หาแม่มันเป็นยัง
เออฉันบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปอยู่นำเขาล่าบ่มีหยังเออก็แม่นแหละ
จริงจริงแม่นี่
สักแปดปี
แม่นเลยเอาบ่ติดอกคือเพื่อเขาจะว่าหักษาแม่นลูกหลานมาอยู่กับมันอยู่น้ำ
อืม
ฮะถูกไหมเออว่าคนอื่นฟังคนบ่ฟังปานใดอืมคือมาว่าว่าเราคือเราคือเราอย่าโลดเราแล้วคนชิมทำเราจับเนี่ย
ปกป้องรักษาไว้
อืมแม่น
เพื่อตกหน้าปะไก่คือลูกลูกหลานอ้ายคือเอื้อยมาอยู่
อืม เอาแน่มาแล้ว
อยู่เป็นเอกสารแจ้งมาจำนวนตัวเลขแล้วก็
อืม
ไปสุข้าวบ่
เที่ยวไปเที่ยวมา
อ่าใบสุข้าวใบจำยาสุข้าวบ่
มาแล้วจะให้เจ้าเห็ดคอกหมูให้เด้อ
บ่เขา
หัวแต่ละว่า
เฮ็ดตัวนี้
เห็ดแบบได้บ่มันบ่เหม็นบ่บ่เหม็นบ่
อยู่ลงป่าเขาเนี่ย บ่ประมาณนั้นบ่มันก็ลดลงน้ำเลย
โอ้
เขาจะเลี้ยงปลาดุกพันธุ์ในตัว
โอเคเลยลงน้ำ
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สั่งลี่กับซีเดล่าพ่อแม่พี่น้องไปเพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมทางช่องทางลี่พี่น้องเอ้ย
บังนี่แล้วเขาว่าสิลาคนแรกเขาเป็นตะพัก แม่นนะ
อืม
อ่ามาคนเดียวก็ขอลาเด้อแม่คือเศร้าขอลาพี่แล้ว
เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บอกกันมาเนี่ยพี่น้องเรื่องเรื่องให้สั่งลี่เลย
แม่นนะ
อ่าเรื่องเอกสารจังยืนที่อยู่เนาะพี่น้อง
อืม
ต้องอ่า
โจบิโด
ตาม
ใบจังยืนให้โย
กฎหมายหีดคองประเพณีหั่นแหละเนาะพี่น้องอ่า
แม่น
ขอรับคลิปเด้อต้อง
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
ต้องซ้ายต้องขวา
เราใส่ลงก่อน
อืมตั้งแต่